กราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทาง ของคุณยายราตรีงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะคะพี่น้อง หลังจากคุณยายบ่ฝันมาโดนแล้วนานแล้วนะคะ คุณยายเริ่มแรกคุณยายราตรีก็เป็นนางเอกของช่องนะคะ ให้เข้ามาตลอดนะคะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็มาหยุดพักเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันนะคะพี่น้อง จักว่าจักงวดนะคะ เข่าสามงวดซ้อนแล้วก็หลุดแล้วก็เข่าอีกสามงวดซ้อน คุณยายราตรีตะกี้ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ก็มาฟังมาชมกันเด้อค่ะ งวดนี้คุณยายราตรีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดได้ฝันแล้วค่ะพี่น้อง ได้ยินเลขลูกสาวเอามา ลูกสาวถือกมาสองงวดซ้อนแล้วว่าสั่นเพิ่นมาฝันดีพี่น้อง ได้ยินลูกสาวเว้าให้ฟังนะคะ เพิ่นมาฝันดี จะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายราตรีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าดโดนล่ะบ่ฝันจักเทียเป็นจังไดจังไดจังบ่ฝัน
<laughs> บ่ฝันแหม จัก
หืออัน เอฟ ซี รอคอยเด้อแต่กี้เนาะเข้าสามเทียเนาะเข้าเข้าสามงวดติดต่อกันเลยเนาะแล้วก็มาหยุดหยุดแล้วก็มาเข้าอีกแม่นบ่เข้าอีกแล้วก็มาหยุดป๊าดโธ่คันบ่ฝันก็บ่ฝันเลยบ่ยาย
อืม คันบ่ฝันก็บ่ฝันเลย
เอาอืมเป็นจังไดคือเป็นจั่นเนาะคันฝันฝันจื่อได้แม่นบ่
จักจั่งว่า คันฝันนั่นจื่อได้
คันบ่ฝันก็คือบ่ฝัน
คันบ่ฝันก็คือบ่ฝัน
อันงวดว่างหันเป็นจั่งใดกว่าให้ถามเนี่ยคือว่าเขาฝันเกี่ยวเจ้าอายุเจ้าออก
โอ๊ยเขาฝันเกี่ยวว่ายายตาย
อ่า
ออกทั้งอายุ ออกทั้ง พ.ศ.
พศเกิดพศ
เกิด เออ
พศใดของเจ้า
พ.ศ. เกิด เก้าศูนย์
อายุเจ้า
อายุเจ็ดแปด
ป๊าดโธ่ผู้ใดเป็นผู้ฝันเกี่ยว
อั่น โอ๊ยเพิ่นชื่อลูกหลานฝันเกี่ยว
ลูกหลาน ป๊าดฝันว่าตายว่าติ
ฝันว่าตาย
นั่นล่ะข่อยมาถามอยู่เนาะข่อยมาถามอยู่แต่ว่าเจ้าตอนนั้นบ่เขาบ่ทันฝันบ่ตอนนั้นมันจั่งใด
โอ๊ยฝันโพดก็สอนให้ฟังอยู่
สอนให้ฟังหั้งบ่ได้เอาหั้งบ่ได้เอาความฝันลงหั้งบ่ได้เอาความเว้าลงหั้นนะความหมาย
อืม อือ ว่าเจ้าของบ่เป็นเจ้าของฝันนี่แหล้ว
เออเลยว่าผู้อื่นฝัน
ว่าลูกหลานฝันนั่นล่ะ
ลูกหลานฝันย้านมันบ่คิวแม่นบ่
ย้านมันบ่แม่นนั่นล่ะ
เสียดายคักเนาะป๊าดเข้าเทิงอันพศเข้าเทิงอัน
เออ
อายุ อายุเจ็ดสิบแปดว่าติ
อายุ เจ็ดสิบแปด
พศเก้าศูนย์
พ. ศ. เก้าศูนย์ ยังว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยเสียดายพี่น้อง มาหาเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นว่าผู้อื่นฝันเพิ่นเลยบ่สอนให้ฟังเพิ่นเลยบ่เอาลงแม่พี่น้องเอ้ยเอาแต่ว่างวดนี้อันคุณยายได้ยินว่าฝันแล้วแม่นบ่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนี่
ฝันฝันอยู่
เอาเว้าให้เพิ่นฟังโลดฝันจั่งใดคะ
ฝันว่าไปสอนฮวก สอนฮวกก็ได้หลายอยู่
อืม
ก็พอดีล่ะกับ อั่น สิได้ผู้ละหมก ว่าซั้นว่ากับน้อง
อืม
อือ
ไปสอนกับน้อง
ไปสอนผู้เดียวล่ะ มันได้อยู่ก็เลยสิปันน้องผู้ละหมก
ปันน้อง
เออ
อืม
แต่ว่าก็ยามวันจั่งซี้ก็โสกันเรื่องเลขอยู่ดอก
อ๋อ
เรื่องเลขศูนย์สี่ศูนย์ห้าอยู่
ติ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เรื่องเลขศูนย์สี่ศูนย์ห้า
บัดยามมื้อคืนนี่คือบ่ได้เสี่ยงได้หยังเลยแม่นบ่
บ่ได้บ่ บ่ได้เสี่ยง
มานั่งฝันว่าฝันดีแม่นบ่
หั้งฝันว่าไปสอนฮวก ไปสอนฮวกได้
โอ้ได้ได้เลขมาว่าซื่อๆจั่งซี้ซะ
เออ ได้ยินเลขเว้ากันเรื่องเลขนี่ล่ะ
เนาะ
ว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ล่ะ
อืม บัดนี้คุณยายมักบ่ล่ะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
<laughs> ยายก็บ่ซื้อจักเที่ยเนาะ
อ๋อ บ่ซื้อแต่ว่าหั้งเว้าเรื่องเลข
ยายก็บ่ซื้อหั้นเว้าเรื่องเลข เขาเว้าให้กันเรื่องเลขเว้าเขาว่า อั่น ศูนย์สี่ข้างล่าง ศูนย์ห้าข้างบน เขาว่าจั่งซี้ เว้ากันนั่น
อื
อือ
ม
ยามคืนบัดฝันว่าไปสอนฮวกได้ลูกเต้าเว้า
ให้ว่าลูกเต้าเว้าแม่นบ่นี่ อืม
ซุมลูกเขาเว้ากันโสกัน
อืม
คันฝันว่าไปสอนฮวกได้ เอ้า
บ่แม่นมันสิเข้าอีหลีของเขาล่ะติฮึนี่บัดนี้ คือ
จักบ่อนหั้นก็ดาย
เพราะว่าคุณยายแต่เก่าหั้นได้เลขมาหรือว่ามีผู้มาเว้าจะฝันแบบนี้แม่นบ่
ก็ฝันอยู่ มัน
มันสิฝันเกี่ยวแบบนี้แม่นบ่
ฝันเกี่ยวอยู่
อืม
บัดนี้คืนมาก็ฝันว่าไปสอนกุ้งอีก ไปสอนกุ้งก็สอนได้อยู่
แน่ เออ แต่บ่มีตัวอื่นมีเท่านี้
เออ มีเท่านี้ เลยคิดว่าฝันดีนี่รึหลานไปสอบรึหลานสิสอบได้ว่าซั้น มันหั้นหลานหั้นสอบบ่ได้บัดนี้
อืม อืม
<laughs>
เขาสอบบ่ได้เลยติเด็กน้อย
เขาเลยสอบบ่ได้
อืม เพราะว่ามันไกลเนาะ เขาอาจจะเอาคนในพื้นที่เขา
อืม อืม
คือว่าล่ะ เอาใหม่ ไปหาสอบใหม่ ก็สิแม่นเรียงเลขนี่ท่อนตั่ว อืม
ก็จั่งว่านั่นล่ะ
อืม
ว่าฝันก็บ่เคยฝันเนาะ บ่ฝันแต่โดนแล้วแหม
อืม
มาฝันว่าไปสอนฮวกได้ คือแม่นหลานสิสอบได้ ก็โทรว่าหลานไปสอบนะ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่คือเป็น อ่า ลูกๆเว้ากันว่าสิซื้อซั้นบ่
เออเขาเว้ากันว่า ศูนย์สี่ข้างล่าง ศูนย์ห้าข้างบน
อ๋อ
เขาว่าจั่งซี้ ซั้นเดะ อั่น เขาเว้าไปเขาว่าเก้าสี่
คุณยายเพิ่นเลยมาฝันดี
เขา เขาเว้าว่าศูนย์สี่กับเก้าสี่ข้างล่าง เขาว่าจั่งซี้
อืม
ศูนย์ห้ากับเก้าห้าข้างบน เขาว่าจั่งซี้ เขาเว้า
เออ เว้าหมด
เออ
ศูนย์ห้ากับเก้าห้า
เออ ข้างบนเขาว่าจั่งซี้ อืม เขาเว้ากันนั่น แต่ว่ายายก็บ่สนใจดอก ยายบ่ซื้อ ยายก็
ลางเป็นลาง บนเป็นบนแต่นี่
เออ ยายก็มาฝันจั่งซั้น เอ้า คือแม่นหลานสิสอบได้ว่าซั้นว่า
อืม อืม
คันหลานเพิ่นสอบบ่ได้บัดนี้มันสิเป็นเลข <laughs>
อืม หรือจะเป็นเลข ตน หรือจะเป็นเลขที่คุณยายได้ยินว่าติ
จั่งว่ามันสิแม่นเลขอันได้ยินซั้นเดะบัดนี้
แต่ว่ารู้บ่ว่าเอามาจั่งใด เขาก็ได้มา
โอ๊ย ก็บ่รู้ว่าเขามาจั่งใด
อืม
ยินเขาเว้าก็
แต่ว่าได้ยินเขาเว้า
ก็บ่สนใจเลขนั่นนะก็นอนเล่นนอนฟังอยู่เขาเว้า
อืม จ้ะ
เขาโสกัน
อืม แต่ว่าให้ ให้ เอฟ ซี ซื้อโลดเนาะ เป็นของลูกเอามา
เออ ก็ซื้อลองเบิ่ง
อืม อืม
นั่นล่ะก็ได้ยินจั่งซั้นแล้วเลยมาฝันดี ฝันว่าไปสอนฮวก สอนฮวก ฮวกก็สิเป็นห้าเป็นหกอยู่เนาะ
อืม ฮวกเป็นหา
วิ่งสิวิ่งก็สิเป็นศูนย์ซั่นตั่วนี่ตีจั่งซั้นแหม
เป็นหาเป็นหกมันก็เลยเข้าที่หาศูนย์คือเก่า
วิ่งก็สิเป็นศูนย์ตั่วคันสิตี อั่น ฝันว่า
อืม ตีก็สิเป็นหาศูนย์ศูนย์หาคือเก่าแม่นบ่คุณยายว่า
ก็เท่านั้นแหล้ว
สอนหวกหวกมันก็น้ำหาอยู่แล้วเนาะ
ฮวกก็นำห้านำหกนี่ล่ะฮวก
เออวิ่งมันก็วงกลมเป็นศูนย์มันก็เข้าแล้วตัวเนี่ย
วิ่งมันก็เป็นศูนย์เนาะ
มันเข้าที่ศูนย์หาแล้วตัวพี่น้อง อืม เพราะว่าก็บ่ตีอิหยังหรือว่าอายุคุณยายสิมาออกอีกอยู่บ่
มันสิออกอีกอยู่บ่ มันออกแล้วแหม
<laughs> บ่แน่ดิเป็นไปได้ดิ
มันสิออกอีกอยู่ติ
อืม เป็นไปได้อยู่
ว่างหั้นมันออกแปดเจ็ดติ บัดนี้มันสิเจ็ดแปดติคัน <laughs> อายุ
เออ อายุคุณยายเด้อเอาไว้อยู่ดอกเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิถามหา
ฝันดีอายุก็เจ็ดแปดหั้นแหล้ว
เออแม่นตัว
แปดเจ็ดก็ออกแล้วแหม
มันอาจมาตกกลับก็บ่จักดิเพราะว่าวังหันออกเทิงอายุออกเทิง
ออกออกทั้ง พ.ศ. เกิด ว่างหั้น
สองสี่เก้าศูนย์ว่าติ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นหยังดอกคาเทียเพิ่นถามหา เลขบ้านคุณยายเด้บ้าน
อืม สองสองแปดสาม เอามาหลายตัวแท้ <laughs>
หลายก็ให้เพิ่นจัดเอาคาเทียบอกบ่หมดปฏิว่า เอฟ ซี สิถามหานะสองแปดสาม
เออ
บ่แยกให้นะให้เพิ่นบ่แยก
บ่แยกดอก ไปจับเอา มันหลาย
ให้เพิ่นอะไรให้เพิ่นซื้อ ให้เพิ่นพิจารณาเอา ให้ใส่วิจารณญาณเอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็จังจัด คัดกับผ่าน เพราะว่า มันอาจสิไปตรงกันกับเพิ่นได้มาตัวใดตัวหนึ่งเขาเจ้าก็สิจัดหนักไปจั่งซี้นะ แต่เฮาก็อันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาละแต่บัดนี้ให้เน้นล่างเน้นบนอยู่เนาะแต่ว่า
เอ้า เขาเว้ากันเขาว่า
อืม
ศูนย์สี่ล่างกับเก้าสี่ล่างเขาว่าจั่งซี้
เพราะว่าเขียนกำกับไว้ให้อยู่ดอก
ยายก็บ่ไป บ่ไปถามบ่ไปเว้านำเขาดอก ยายก็นอนเล่นอยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะ
อืม
ฟังเขาเว้า
มันหังไปเกี่ยวความฝันฝันดี
บัดยามมื้อคืนมันมาฝันไปสอนฮวกได้แหม <laughs>
เออ มาฟังกับพันนั่น
ก็เลยคิดว่า เอ้า รึหลานสิสอบได้
อืม
แต่กี้คือบ่ฝันจักเที่ยซั้นเดะ
อืม
คือจั่งมาฝันซั้นเดะ บัดนี้หลานมันสอบบ่ได้บัดนี้
อืม เอาใหม่ สอบบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ เขาคนในพื้นที่เขาว่าซั้น
ไปต่างกวางต่างไกลเนาะ
ทางไกล
อืม
ซุมนั้นยึดพื้นก็บ่ผ่าน แล่นก็บ่ผ่านว่าซั้นซุมเขาเว้า
ที่ ยังเอา
ยังเอา
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม
แนวหมู่นี้มันมีนอกมีในของเขา
เออ
เออ คุณยายก็ฝันแค่นั้นเนาะ
ฝันแค่นั้นล่ะ
มือเลข
แต่คืนรุ่นมาก็ฝันว่าสอนกุ้งได้คือเก่าล่ะ
เอ อบัดนี้อยากให้คุณยายเสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อ เสี่ยงในเปียงเลข มื้อสุดท้ายสิมาเบิ่งอีก ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าเสี่ยง มื้อนี้มันเป็นวันที่สามสิบแล้ว มันก็สิ
สามสิบติมื้อนี้
อืมสามสิบมื้อแลงก็เสี่ยงได้มื้ออื่นก็เสี่ยงได้เจ้าเสี่ยงคนละโตก็ได้ เสี่ยงศูนย์สี่เก้าสี่ แล้วก็มื้อคืนรุ่นยังเสี่ยงศูนย์ห้าเก้าห้าจั่งซี้เด้อ
อืม
ค่ะสิมาเอาโค้งสุดท้ายมื้อสุดท้ายพู้นล่ะมื้อวันที่หนึ่ง
อืม
ยามมื้อเช้าก็สิมาถาม เพราะว่าเจ้าเพิ่งจะ เจ้าเพิ่งจะฝันนะ
อืม
มันเลยบ่ทันได้โค้งสุดท้ายคาเทียมันมี
เออ
ไอ้เสี่ยงตัวนี้ล่ะ เพื่อความมั่นใจ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเพราะว่าคุณยายราตรีกลับมาแล้ว อ่า
<laughs>
เพิ่น
บ่ฝันแต่โดนเนาะ
บ่ฝันตะโดนล่ะแหม
เราก็มาฝัน
มันก็สิฝันแหม เออ เอาอันเน้นนี่คุณยายเน้นตัวใดมักตัวใดเอาให้ให้ ให้เน้นไว้ก่อน
โอ๊ยจักสิเน้นตัวใดเด้อ ก็เน้นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้าไปจั่งซี้แหล้ว เก้าสี่ไปจั่งซี้ล่ะ สี่ตัวนี่
เอาเน้นศูนย์ห้าดีกว่า
เน้นศูนย์ห้า
เพราะว่าเจ้าฝันได้หวก
ฮวก
สอนหวก
อือเออ หญิงเป็นศูนย์เนาะ
หรือมันจะเออมาเน้น ศูนย์ห้าเพราะว่ามาย้ำแหมซ้ำเพิ่นย้ำอีก
อืม
ว่าตัวนี้เด้อนะ เพราะว่าวิ่งมันก็ศูนย์
หญิงเป็นศูนย์
เออหวกกะ
ฮวกเป็นห้า
กะห้า เลยสิขอเน้นตัวนี้ ศูนย์ห้านี่ล่ะ เน้นเน้นศูนย์ห้าเด้อพี่น้องบัดนี้เอาคุณยายกับฝันดีคุณยายได้ยิน อ่าลูกเว้ากันนะคะ คุณยายก็ได้เว้านำอยู่ดอกคุณยายก็ เลยเก็บไปฝันดีแม่พี่น้อง หรือว่าอายุคุณยายจะมาอีก หรือว่าพ่อสอคุณยายจะมาอีก หรือว่าเลขบ้านคุณยายจะมาอีก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ตัวเลขของคุณยายราตรีในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเด้อค่ะพี่น้อง ลางเป็นลางบนเป็นบนว่าสั่นว่าลูกเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่บ่ค่อยพลาดดิค่ะพี่น้อง ลูกสาวถือเลขอยู่บ่แม่นติ
ถูกอยู่
ถือสองงวดแล้วแม่นบ่
ถูกมาสองงวดต่อกัน
นั่นล่ะพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นถือมาสองงวดติดต่อกันแล้วเด้อ เพิ่นเลยให้แม่เว้าเด้อค่ะพี่น้อง เอาขอให้โชคโชคหมันหมานำคุณยายราตรีนะคะ คุณยายได้มาคุณยายได้ยินมาคุณยายก็ฝันนะคะ ฝันว่าได้สอนหวกเด้อค่ะพี่น้องสอนหวกหวกกะห้า วิ่งกะศูนย์พี่น้องเพิ่นกะ กับแอดนี่ละก็เลยเน้น ศูนย์ห้าเด้อค่ะพี่น้อง เน้นศูนย์ห้าผู้ใดมักศูนย์สี่ ก็เอา ถึงจะว่าลางเป็นลาง ถึงจะว่าบนเป็นบนก็ให้บนลางไว้นำคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เอาขอให้โชคให้หมานกับคุณยายราตรีในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดนะคะ โชคโชคหมานหมานย้ำนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คุณยายราตรีกลับมาแล้ว คนเคยแม่นนะคะพี่น้อง เอาคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ